อะไรเนี่ย คืออะไรคะ คืออะไรคะ ไกรทองเนาะลูกเนาะ ไม่ใช่ซาลาเอ้ย ไกรทองเนาะลูกเนาะ ไม่ใช่ลูฟี่เนาะลูกเนาะ
ไก่ทอง
ไกรทองไม่ใช่นะทุกคน ไม่ใช่ไกรทองนะลูฟี่นะทุกคน นี่สวยมากค่ะ เท่
เอ้ย เขาหล่อเกิน
ดูหน้าพ่อๆนะคะ ทุกคนดูหน้าพ่อๆนะคะ นี่พี่บิวบาบูนะ ชุดรับมง ชุดราตรีพรุ่งนี้ค่ะทุกคน ชุดราตรีพรุ่งนี้ค่ะเซเว่นพี่กิต พี่กิตลูก อย่าถอดลูก ดูไออื่นก่อนนะทุกคน ลูกโป๊ลูกโป๊
อุ้ยอุ้ยลูกโป๊
พี่ขุนทรัพย์มาทำไมทุก วันคะ
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok
อันนี้อะไรบ้านอยู่เหรอ
ครับ พี่มิวไลฟ์ไหม
ไม่มีแล้ว
นี่คือหน้าแอดมิวนะ แอดมิวที่มาไลฟ์ทุกวันนะทุกคนนะ วันนี้ไม่ไลฟ์ ต้องเจอเจ๊จอย เจ๊จอยหน่อยลูก
เดี๋ยวจอยได้ไงใส่แว่นขนาดนี้
เออไม่ได้ พี่กิติ
เฮียร่าง
แรง แต่ง โอ้ยมีคนให้ของขวัญอีกแล้วลูก
เป๋าหนูอยู่ไหน เก็บมาแล้ว
ทุกคนขอใจให้ด้วยนะ
เก็บในรถเก็บแล้ว นี่ไงหนูก็ให้กันนี่ไง เนี่ยกระเป๋าของเล่นหนูอะแต่ว่า
แปลงร่างเร็วจัง
ถือกล้องให้มันตรงๆดิ
ถือยังไงวะ มันสั่นนะพี่ มันตื่นเต้นอ่ะ มันได้เจอลูกอ่ะ วันนี้ลูฟี่ พรุ่งนี้เจ๊จอย
ดูคอมเมนต์หน่อย แว่นเลแบน
แอดมิน ถ่ายกับชายแท้นะทุกคน ชายแท้ ลูกก็เป็นชายแท้นะทุกคน
888
แปดแปดแปด
โอ้ขอโทษทุกคน ลูกก็ชายแท้นะทุกคน แล้วก็ถ่ายกับชายแท้นะ หล่อมากค่ะ หล่อมากค่ะ หล่อมากค่ะทุกคน หล่อมาก
คนอะไรจะสวยขนาดนี้
หล่อมากทุกคนค่ะ หล่อมาก
สวยเกิน
อินเตอร์แฟนคลับฉ่ำค่ะ หล่อมากค่ะ หล่อมาก หล่อมากค่ะ เสื้อดำหล่อมาก ได้ หล่อมากค่ะทุกคนค่ะ
ดูลูกทำหน้าดิ ลูกน่ารักอ่ะ
ลูก หล่อมากค่ะทุกคน หล่อ หล่อมากค่ะ หล่อ หล่อมากค่ะ เสื้อดำหล่อมากค่ะ เสื้อขาวหล่อมากค่ะ ฉ่ำมากลูก หล่อมากค่ะ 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 หล่อมากเนาะ หล่อ หล่อ หล่อมากค่ะ ไม่ลูกหล่อค่ะ ลูกหล่อมากค่ะ
ลูกเลยนะ
ลูกหล่อมาก หล่อมาก เสื้อดำหล่อมาก ปาก <laughs> นี่
แล้วถามว่ากูว่า
โคตรหล่อโคตรหล่อค่ะ
เนี่ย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 
เนี่ย
หล่อ
หล่อมากค่ะ หล่อมากเนาะ ทุกคนลูกสวยมากสวยขึ้นมากๆค่ะ
อย่าหายนะคะอย่าหายนะคะ
อะไร แม่หวัดดีหน่อยแม่ก็ถ่ายนะหวัดดีค่ะ
ค่ะไลฟ์สดชนกับไลฟ์สด
เออขอโทษ
สื่อมือนิ่งๆเนี่ย
แอด ไม่ก็มันสั่นไงพี่ไม่รู้จะทำยังไงอะ
เหยียบเหยียบ
เหยียบอะไร
เหยียบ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 
หล่อมาก
เหยียบใจเราค่ะ
ใบมินใส่เสื้อสีดำวันนี้หล่อจริง ใบมินแม่ก้อยใบมิน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เลย ใครยังไม่เจอน้องมาข้างหน้าห้ามชมห้ามชม
ห้ามชมโอเค
ห่วงหมดเลยห้าม
เอ๊ะ
มาข้างหน้าได้เลยนะเต๊กจริงอ่ะ
ทุกคน
หลบให้คนมาใหม่หน่อย
หล่อมาก
ใครมาใหม่ยังไม่ได้ถ่ายกับน้องเข้ามาเลยค่ะ อยากถ่ายอ่ะ
หล่อมากค่ะ
ใครอ่ะ
หล่อมากหล่อมากค่ะ
มาค่ะ หาน้องมาค่ะ
มาทุกวันค่ะ มาทุกวันเนาะ มาทุกวันเนาะ
แฟดแฟดแฟดเข้าหน้าหน่อย
แปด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 
หล่อมากทุกคน นอยอ่ะพี่วรา นอยอ่ะพี่วราอินเตอร์
ไม่มาเองอ่ะพี่วรา พี่วราทำไมไม่มา
วรันเออวรัน นั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้วเมื่อยเมื่อย
ที่มาครั้งแรก ที่เพิ่งมาเจอหนูวันนี้ เพิ่งมาเจอวันแรกเลยค่ะ
ทุกคน ขอโทษนะทุกคนที่มือสั่นเพราะว่าเขินลูกมากค่ะ เจอคุณหล่อคูณสองค่ะ นี่ค่ะ
แผ่นสุดท้าย
จบเลย
ทุกคน
อ๋อ
ทำไมลูกสวยมากคะทุกคนรู้ปะ คนรู้ไหมทำไมลูกสวย
หล่อหล่อ
เออไม่รู้เหมือนกัน กูจะบ้า หล่อมากค่ะหล่อมากค่ะหล่อมากไม่รู้คนไหนนะคะ
ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ใช่ไหม
แม่ก้อยสวยมาก ทุกคนคะจะโฟกัสอันไหนดีคะ ทุกคนช่วยบอกหน่อยโฟกัสตรงไหนก่อนเอ่ย
คู่แหละ คิดก่อน
ยัดตัวให้เก็บอาการบ้านนี้มีแต่คนหล่อถูกค่ะทุกคน แอดจะไม่ไหลเลยนะทุกคนเพราะว่าลูกหล่อมาก
ลุงไปหาบอกว่า บัตรมาจากมือก็ได้
กล้องไหลอ่ะ ขอโทษครับทุกคนขอโทษครับ โฟกัสขยับเก่ง <laughs> หล่อทุกคนเลย เยอะมากทุกคนเยอะมากคนเยอะมากค่ะ นี่ พี่ปาร์ตี้ นั่นค่ะ เนาะ หล่อเนาะเสื้อดำหล่อเนาะ พี่สรุปปิดไลฟ์แอดทอยเป็นลม
แล้วพรุ่งนี้เป็นลมยิ่งกว่า
ใช่แม่ไม่ไหว
เตรียมกรีด
ทุกคนขอโทษนะที่กล้องไม่นิ่ง
เพราะว่ามือพี่ทอยสั่น
เพราะว่ามือพี่สั่น
พี่ทอยเขินลูก
เขินลูกมากค่ะทุกคน
พรุ่งนี้ โอ้พูดไม่ได้
ไม่ได้แม่อย่าพูด ลูก bye bye แอดหลักบ้านหน่อยลูก bye bye เฮ้ย bye bye ทำไมวะ
บ๊ายบายสิก็บ๊ายบาย
อ๋อ bye bye
ลูกยังไม่ไปไม่ไปทำไม
เออ ทุกคนจะเป็นลมค่ะไม่อยากมองกล้องค่ะ bye bye ทุกคน bye bye ลูก พอเหอะพี่คุณ
คิวน่าจะยาว
จ๊าบจ๊าบมีแต่คนรอๆ ทุกคนอย่าไปไม่ไปค่ะไม่ไปไม่ไป ลูกจับมือหน่อย
มาที่มิสแกน
ลูกจับมือแอดหน่อย ลูกจับมือแอดหน่อยลูกจับมือแอดหน่อย ลูกจับมือแอดหน่อย ลูกไม่สนใจนะคะทุกคน ลูกจับมือแอดหน่อย
ไม่ได้แล้วนะ
ทุกคนคะ
วิ่งรอบวิ่งรอบวิ่งรอบ
เป็นลมยัง เป็นลมยัง
น่าสงสาร
กลมๆแล้วเดี๋ยวให้น้อง
แอดความรู้สึก
ยืนกลมนี่เลยยืนกลมยืนกลมนี่เลยน้องให้น้อง ก็มันก็กลมให้ส้มเขียน รอบนี้ ไม่รอบนี้รอบดอกไม้รอบดอกไม้เร็วๆ
เด็กมีความสุขลูกสวยมากทุกคนสวยมากๆ
จริงไงเดี๋ยวมีตายไม่ต้อง
ทุกคนคะทำไมตรงนั้นมีแต่คนหล่อๆคะ
กลมก่อนเร็วๆ กลมยืนกลมเธอไป
เพราะว่าลูกหล่อค่ะ
เธอไปดิเธอไปกลมไปดิ
กลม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 ยังไงวะพี่
กลมอ้อมดอกไม้
<laughs>
เสียงก็ไม่มียืนกลมมา
นี่นะคะ นี่นะคะ
กลมอ้อมดอกไม้นี่ไง
แอดกลัวช็อกสั่นมากสั่นมากทุกคนใครมาเจอลูกคือลูกสวยมาก
อ่ะยืนในก็ยืนใน
ก็ไลฟ์อยู่
วิ่งรอบเลย ยืนเร็วๆดิเดี๋ยวน้องนั่งพื้น
ทุกคนคะลูกจับมือแล้วค่ะจับมือกันแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ ว้ายทุกคนคะ
แบบไหน
ทำอะไรกันคะนู่น
ใช่
ทุกคนคะ หล่อทุกคนเลยค่ะจะเป็นลม ทุกคนพรุ่งนี้ใครมาบ้าง คนเยอะมากทุกคนค่ะ ไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะลูก นี่ค่ะ นี่ของลูกเนาะทุกคน น้องส้มนะ แอดยิมเนาะทุกคน
นู่น พี่ไอซ์พี่ไอซ์
นี่ทอย
ไม่ไอซ์สวัสดีครับ
แอดมินบ้านคุณมาลิน แอดมินบ้านคุณมาลิน
แม่ไอต้องโดน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากสัมภาษณ์แอดมินด้อมฮิลิตเหมือนกันค่ะ ส้มกินยาด้วยได้เลยครับ
แอดมินบ้านคุณมาลิน โอ้ยอย่าคนดูเยอะเขิน
ทอยจะเรียกคุณยิมว่าคุณทอย
คุณทอย พี่เคนะคะทุกคนพี่เคก็มานะทุกคน
พี่ไข่เพิ่งกลับนะคะ โอ้ไม่โดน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 
ลูกอย่าเมินลูกอย่าเมินเอ้ยกูจะบ้า
วีดด้วยได้ไหมวีดไหม
ลูกชอบเมินนะทุกคนไม่รู้ทำไม ทุกคนมีคนเตือนมานะว่าอย่าเสียงดัง อ๋อโอเคค่ะขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ค่อยดีอ่ะไม่ค่อยดีตัว
ทุกคนมีคนเตือนมาว่าอย่าเสียงดังเขาบอก
โอ้
อย่าตะโกนค่ะมีคนเตือนแล้วโอเคค่ะขอโทษนะคะทุกคนขอโทษด้วยนะคะ
เมื่อกี้ลืมกดถ่ายอ่ะ น้องมิ้นน้องมิ้น
ขอโทษนะขอโทษนะคะทุกคน ขอโทษนะคะ คือลูกสวยอะค่ะ ก็เลยต้องแบบ ลูกสวยก็เลยต้องกรี๊ดเพราะว่าตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไม่หยุด
อด ใจไม่ไหวทุกคนก็เลยต้องกรี๊ดเพราะว่าลูกสวยมากค่ะก็เลยต้องกรี๊ด
เออ
ถ้าไม่กรี๊ดก็แบบเก็บไว้ในใจแล้วก็ไปกรี๊ดที่บ้านเนาะทุกคนเนาะ
ให้คนทางหน้าจอกรีด
ใช่ใช่ค่ะ
ทุกคนกรีดได้เลยแต่ในนี้ห้ามกรีด
คือแบบ ลูกสวยอะค่ะทุกคนมันก็เลยต้องกรี๊ด
ชอบไหมชอบไหม
โอเคค่ะแม่เดี๋ยวลูกถ่ายรูปรวมให้นะ
น้องมิ้น
คือแบบ ทุกคนมาหาลูกเนาะมันต้องกรี๊ดอะ
เอ้ยหลุดแล้วเปลี่ยนคู่ใหม่ดิเราแบบรวยอยู่แล้วเปลี่ยนคู่ใหม่เลย
มัน ขอโทษด้วยนะคะ โอเคค่ะ
เอาแล้วกู ทำไมหันมาหาแต่พี่วะหันหาคนอื่น
ใจจะวายแล้วค่ะทุกคนคือลูกสวยมาก
หาคนอื่นหน่อย ไม่เหลือตังค์แล้ว
คู่จิ้นค่ะทุกคน ค่ะ นี่ค่ะ คืออยากเป็นคู่จิ้นกับคนนี้มากกว่าเนาะ
ทอยยิ้มทอยยิ้ม
ไม่ค่ะ
เกินของมึงอ่ะเขา
ไปยังอ่ะพี่ปาร์ตี้ถึงยัง
ก่อนเลย ทำไมเขาขึ้นมาทำอะไร
ขึ้นไปถ่ายตาม
อ๋อ อุ้ยแต่ลำมันเสียงดัง
เก็บไว้กรี๊ดพรุ่งนี้พรุ่งนี้กรี๊ดแน่ค่ะ
น้องอายไม่ได้
แม่ทิพย์ทวงนำดง
เอาแล้ว
เอาแล้วค่ะ
พูดให้แม่ทิพย์ฟังก่อนนะแม่ทิพย์ แม่ทิพย์มองหน้าหนูนะหนูอ่ะไม่มีปัจจัยแล้วหนูแต่งหน้ากันอย่างเดียวนะแม่ เดี๋ยวหนูจัดให้พรุ่งนี้
แต่ง โอเคค่ะจัดให้
เออ สองข้างด้วยเอาดิ เอาดิสองข้าง
ลูกสวยมาก
ซื้อใหม่
จ้าบทอยถูกต้อง
เอาอยากได้สีแดง
ถูกต้องทุกคน
อยากได้สีแดง อยากได้สีแดง
หล่อมากค่ะ
บูมปะ
อดใจไม่ไหว เออพยักคอกันนะทุกคน
กูไม่เข้าใจ ทำไมต้องมาทำอะไร
ลูกทำอะไรคะทุกคนลูกทำอะไรคะ
บูมบูมบูม
บูมโอเคค่ะลูก คือวันนี้คนมาหาน้องเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ บูมแบบใหม่คือพยักคอนะคะทุกคนไม่เหมือน ค่ะนี่ค่ะทุกคนทำอะไรคะด้อมทำอะไรกันคะด้อม ด้อมทำอะไรกันคะ <laughs> ฟิลรับน้องบูมแบบไหนทุกคนบูมแบบไหน คุณทุกคนด้อมมีความสุขกันมากเลย เพราะว่าลูกสวยมาก นู่นพี่ปาร์ตี้พี่ปาร์ตี้ค่ะ ทุกคนถ่ายรูปด้อมคือเยอะมาก นี่ทยอยกลับกันบ้างแล้ว คือตอนที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์คือคนเยอะมาก คือ
สวยเท่ๆหล่อๆมาดูหนูนะ
จ้าลูก
แล้วพรุ่งนี้หนูมงไหมหนูมงไหม
พรุ่งนี้หนูก็แต่งตัวสวย
เออ
เพราะว่าอะไรหนูมงเปล่า อ่ะถ้าหนูมงจะมาดูแต่ถ้าไม่มง จะกลับบ้าน
ค้างปะ
ค้างอะไร อย่ามือสั่นดิ
โอ้ขอโทษนะทุกคน สวยมากค่ะทุกคนฉ่ำมากค่ะ
แม่ มีรูปตั้งไลน์ยังหนูถ่ายรูปให้แม่เลยไว้ตั้งไลน์โอเคปะ
ปวดเอวมากค่ะทุกคน
แล้ว
กระตุกนิดหน่อย มัน
เดี๋ยวหนูแต่ง
แม่สวยมาก แม่ค้างแล้วค่ะ
เฮ้ยถ้า
นี่ลูก
อันนี้คือสไตล์อะไรลูก แกมโบ
เกมโบ รองเท้าลูกอะไรเนี่ย ตายแล้วลูกอย่ามาก้าวใกล้ลูกอย่ามาเข้าใกล้ลูกอย่ามาเข้าใกล้ลูก ลูกอย่ามาใกล้ใกล้เออลูกอย่ามาใกล้ใกล้ อุ้ย inter fan ลูก inter fan หลงลูกมาก ทุกคน inter fan หลงลูกมากแอดจากกรีด น่าน่า น่า น่าอย่าชมทุกคน ทุกคนคืออินตก inter fan ฉ่ำค่ะ ทุกคนค่ะ
See you again goodbye.
นะ inter fan เขินฉ่ำมากทุกคน inter fan เขินฉ่ำมากทุกคน ดูดิดูดิดูหน้า inter fan ค่ะ เขินมากทุกคนอินเตอร์ นะ inter fan เขินเวอร์ โอ้โหทุกคนค่ะ ดูหน้าลูกลูกก็สวย inter fan ก็ขำ
ไอ้ตลกตลก ตลก
เต็มทุกคนบันทึกนี่ ลูกก็สวย
Funny same same ตลกตลก
ใช่ค่ะ ชอบมาก ๆ ค่ะทุกคนค่ะ inter fan ชอบมาก ๆ ค่ะ inter fan ชอบมาก ๆ ค่ะ
Funny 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 อย่าไปโจ energy energy
Energy energy good inter fan เขินฉ่ำทุกคนค่ะ
กดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้า กดตะกร้า
ลูกโกติ๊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 ก
น่าน่าติ๊กติ๊กก็ตะ อ่า เอออะไรวะ เออเออ เออ น่าเอ็นดูมากอ่ะเออ ทุกคนคะอย่ามาก้าวไข้นะคะลูก
จานรักเงิน I love money
I love money ลูกลูกรักตังนะทุกคน แอดยิมนะคะ
อันนี้อะไรบ้านเหรอ
ใช่พี่
อะไร
no no ไม่มีตังค์สด ไม่มีตังค์ no no ไม่มีตังค์นะคะ ไม่มีตังค์กระเซ็นกันนะคะ inter fan
นี่ไงน้องมิ้น
inter fan ไม่มีตังค์นะคะ ทุกคนตอนนี้
support น้องมิ้น I support
นะเออเดี๋ยวเขามา support นะทุกคนเขาน่ารักมาก ทุกคนค่ะเขามาหาลูกโดยตรงเลยค่ะ ทุกคน น่ะน่ะชุมพรชุมพร
โอเค so cute อย่ามา
ทุกคนค่ะ
ไม่เข้าใจอีก
โอ้เอ็ดยิมพูดภาษาอังกฤษเก่งมากค่ะ ทุกคนเอ็ดยิมพูดภาษา bye bye จ้าลูก bye bye จ้า
พรุ่งนี้เจอกัน
นี่นะคะ ทุกคนแอดจะเดินตามลูกไปนะคะ ทุกคน นี่ inter fan bye bye inter fan inter fan bye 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 I love ใบมิ้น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  มิสแกรนด์ชุมพร I love ใบมิ้นถ่ายรูปเลยชุมพร oh my god ชุมพรทุกคนอุ้ยแม่หอมแก้มน้องทุกคนซึ้งมาก ของเยอะมากทุกคนเยอะทุกวันค่ะ ของไม่เยอะไม่ใช่ใบมิ้นค่ะทุกคน
สมาย
ของไม่เยอะหรอกแค่
อ๋อไฝอ๋อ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 เขาบอกเขาชอบตรงนี้ของหนูไฝไฝภาษาอังกฤษว่าอะไร
เรียกว่าอะไรวะ
จุดจุดจุด
ไม่ใช่
dot dot
dot dot dot อ่ะ dot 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 dot
เขาชอบเขาชอบ dot
เขาชอบ dot นะคะ dot คือจุดนะคะทุกคน ไฝคือ dot นะคะทุกคน ไฝคือ dot นะคะทุกคน ทีนี้นะคะ ไฝคือ dot ทุกคนจำเอาไว้ใบมิ้นบอกว่าไฝคือ dot dot
If you see me and I don't remember, say hi.
โอเค
ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไง
ไฝคือ dot นะคะ ทุกคน
โอเครู้เรื่อง
รู้เรื่องนะคะ ทุกคนไฝคือ dot นะคะ ภาษาอังกฤษเกรด5พี่ปาร์ตี้ค่ะสวยมากเลยค่ะ ทุกคนฉ่ำมาก ไฝคือ dot นะคะ ทุกคนจำเอาไว้
อุ้ยทำไมคนเยอะจังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันในบ้านพี่ปาร์ตี้
ได้กัน
ทำไมคะ ชายแท้นะคะ ไม่สนใจลูกเลยนะคะ ทุกคน คือแอดมินไปสนใจ inter fan มากกว่าลูกเลยนะคะ ทุกคนนอยนะนอยอ่ะ ทุกคน คือลูกสวยมากค่ะทุกคน
โดดอกนี่ ไม่เอาแต่ชุดราตรีดีกว่าไม่ให้น้อยหน้าหรอก
เฮ้ยน้องจ๊าบ ทุกคนเราจะขึ้นลิฟต์นะเอ้ยทุกคนไม่ใช่เราจะขึ้นลิฟต์นะน้องจะขึ้นลิฟต์นะทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ย ลุกขึ้นแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวรอน้องส้มลงมาหน่อย
ขอโทษนะ
bye bye
bye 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 ลูกหน่อยทุกคน bye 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 แม่ก้อยระวังมือครับ bye ทุกคน bye ว่าเอาอะไรวะ
มาต้องมาดิ
อย่าร้องนะลูก
อย่าร้องอย่าเบ
bye ลูกอย่าร้องทุกคนลูกอย่าร้องโอ้ สู้ๆนะ bye bye รัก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 เยอะมากทุกคนเยอะมากค่ะฉ่ำเวอร์ค่ะลูกเอาลูกไปแล้ว
เปล่าเนี่ยพี่ก้อย แม่หายไปมีพี่ก้อยปุ๊บ
ทุกคนคะลูกไปแล้ว
พอน้องบอกพอเจ๊ก้อยบอกว่าไม่ได้มาน้องน้ำตาคลอเลยอ่ะ
ใช่ทุกคนทุกคน bye bye นะแอดขอปิดไลฟ์แล้วนะเพราะว่าไม่มีน้องแล้วนะ ทุกคนปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์ พี่ปาร์ตี้ปิดไลฟ์หน่อย
ไม่ใส่ฟิลเตอร์
ใส่ค่ะพี่ปาร์ตี้สวยมากค่ะ
กล้องหน้าได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่มั่นใจ
แล้วกล้องหน้าสลับยังไงวะทุกคน
ขอกล้องหน้าได้ไหม
นี่ไงกล้องหน้า
เอา
นี่ไงกล้องหน้า
กล้องหน้าแบบใด
พูดเหมือนที่น้องพูดอะเชิญชวนให้คนที่จะมา
ใช่
สวยๆอะไรมา
เหรอเนาะเหรอ หูปาก ปากแดงเวอร์